สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสายยอดี้และทางช่อง channel YouTube ฟุตบอลไทยสายยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทย ฟุตบอลอาเซียน และฟุตบอลเจลีกนะครับ กับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัย นักข่าวฟุตบอลไทยนะฮะ อี พี นี้นะครับก็ต้องบอกว่าไปเกาะติดที่ความเคลื่อนไหวนะครับของสโมสรเซเรโซโอซาก้านะครับทีมยักษ์ใหญ่เจลีกประเทศญี่ปุ่นที่ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับมาใช้บริการทางอาเธอร์ปาปาสนะฮะเฮดโค้ชชาวออสเตรเลียนะครับซึ่งปาปาสก็เป็นอดีตกุนซือนะครับของทางสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในศึกฟุตบอลไทยลีกที่ได้โอกาสมาคุมทัพเซเรโซโอซาก้าในซีซั่นนี้นะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก นอกจากการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งหัวหน้าเฮดโค้ชแล้วนะครับก็เซเรโซก็ได้มีการดึงทางเจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์นะฮะดาวเตะความเร็วสูงนะครับจากสังกัดสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดและทีมชาติไทยไปกระชากลากเลื้อยนะครับโดยอย่างที่ทราบกันคือเจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์เนี่ยก็จะสวมใส่เสื้อหมายเลข ยี่สิบสี่ นะครับให้กับนักรบซากุระสีชมพูโดยที่ผ่านมานะครับเจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์ก็ได้มีการลงซ้อมและได้ลงเล่นแมตช์อุ่นเครื่องนะฮะกับทีมเซเรโซโอซาก้านะครับเพื่อที่จะเตรียมลงเตะนัดเปิดสนามนะครับฟุตบอลเจลีกนัดแรกนะครับด้วยการทำศึกดาร์บี้แมตช์เมืองโอซาก้านะครับด้วยการพาเซเรโซโอซาก้านะฮะไปเยือนกัมบะโอซาก้านะครับคู่ปรับร่วมเมืองในช่วงวันวาเลนไทน์ล่าสุดนะครับแฟนบอลไทยก็ได้รับข่าวดีนะฮะต้องบอกเลยว่าเฮดังๆนะครับเมื่อทาง dazn นะครับช่องสตรีมมิ่งกีฬาออนไลน์ชื่อดังระดับโลกนะครับประกาศนะครับว่าจะถ่ายทอดสดการแข่งขันศึกฟุตบอลเมจิยาสุดะเจลีกฤดูกาลนี้ให้แฟนบอลได้ชมฟรีนะครับก็จะประเดิมคู่แรกนะครับกัมบะโอซาก้าพบกับเซเรโซโอซาก้านะครับซึ่งก็จะแข่งขันกันที่สนามพานาโซนิกสเตเดียมนะครับในวันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ตามรายงานจากโกเจแปนนะครับสำหรับการถ่ายทอดสดนะครับครั้งนี้ของทาง dazn นะครับก็เพื่อเป็นวาระการก้าวเข้าสู่ปีที่ สามสิบสาม นะครับในศึกลูกหนังเมจิยาสุดะเจลีกภายใต้ทีม Let's Watch J นั่นเองแฟนบอลที่สนใจนะครับบอกเลยว่าง่ายแสนง่ายนะฮะเพียงกรอกชื่อนะครับลงทะเบียนชื่อและอีเมลของทุกท่านนะครับที่อยากชมเกมฟุตบอลเจลีกฟรีๆเลยเนี่ยได้ทางช่องทางออนไลน์นะครับแอปพลิเคชัน dazn ตลอดฤดูกาลนี้นะครับ dazn ก็วางแผนนะครับที่จะถ่ายทอดสดฟุตบอลเจลีกให้แฟนบอลได้รับชมฟรีนะครับสองแมตช์ต่อสัปดาห์นะฮะก็จะถ่ายทอดสดทั้งเจลีกหนึ่ง เจลีกสองและเจลีกสามนะครับส่วนจะเป็นคู่ไหนบ้างเนี่ยอาจจะต้องอัปเดตเป็นรายสัปดาห์ไปนะครับก็ร่วมเป็นกำลังใจและดูสดเชียร์เทพศักดิ์ วงษ์กรณ์กันได้นะครับในนัดแรกเจลีกทาง dazn ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด นะฮะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับซึ่งแน่นอนว่าฟุตบอลไทยสายยอดี้ก็ขอนะครับร่วมเป็นกำลังใจนะครับส่งกำลังใจให้กับทางเทพศักดิ์ วงษ์กรณ์นะครับและนักเตะไทยทุกคนนะครับที่ลงเล่นในศึกเจลีกได้มีผลการแข่งขันที่ดีและคว้าชัยชนะให้กับสโมสรต้นสังกัดเพื่อต่อยอดการพัฒนาการเล่นมา ช่วยทีมชาติไทยต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคย พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้สวัสดีครับ